จังใดสิเมื่อบ่บานนี่
ค่ะหลวงพ่อ
จะเป็นอยู่บ่ล่ะ เป็น
ลูกค้าอยู่เมืองอุบลค่ะ
โอ้อยู่อุบล
ค่ะพาลูกชายมากราบ
เออคนละสุดต้น
ค่ะ
พวกพวกนี้เดี๋ยวสันเป็นบ้างวัน
บ้านนี่เป็นค่ะ ติดตามบ่อย
เออนั่นแหละเฮ็ดไปตามนั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆเอา
เบิ่งใน YouTube เนาะ เบิ่งเบิ่งในไกลเนาะค่ะ ไม่ลาก็แค่ โดนนะ
เป็นสุคนอยู่บ่นี่ สิไปฝึกเบิดบ่นี่ฝึกเบิดบ่นี่
จ้า มาทุกคนค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นเบิดอยู่เนาะ
ค่ะตามเพิ่นค่ะ
นั่นล่ะฝึกไปเรื่อยๆน้อยๆนุ่มๆเนี่ยเป็นตาฝึก เด้อ ทำไปเรื่อยๆเด้อ แล้วก็เวลา เวลามันถึง ขับขันมา สิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้มันสิสะสมมาช่วยเหลือเฮาเองดอก บ่คือไอ้ ลูกเพิ่นน่ะนะ ว่ารถส้นกระเด็นไปตั้งยี่สิบเมตร
ฝากอ่อนพูดภาพให้หลวงพ่อ
เออเออเออ เป็นไกลๆ โอ้มันมูลเบิดตัวนี้แม่ เห็นบ่ล่ะจังซั่นแล้วนี่แหละ เวลาขับขันนั่นมันก็ช่วยเหลือเฮาเองนี่ยังว่า ยี่สิบสามสิบเมตรพุ่นเด้อเขาฟ้งไป
ห้าสิบเมตรมาสิได้
บ้าโธ่ห้าสิบว่าซั่นหลวงพ่อโง่หน่อย ห้าสิบเมตรโอ้บ่เป็นตาเหลือเด้น่ะ ตั้งแต่มันฟ้งไปสูงๆแล้วมันลงอีกพอแห้งแล้วเนาะ
คนมาจับสมาธิบัดไปนั่งมาสั่ง
นั่นแหละ แต่เฮาฝึกไว้แล้วนั่นน่ะมันเป็นเอาเองดอกถึงเวลาขับขันปุ๊บมันสิเข้าสมาธิเอาเองเป็นเอาเอง มันเป็นแสงวาบมาขาวๆนั่น แสงขาวนวลๆมันสิ มันสิ ครอบคลุมโตเฮาไว้เองตกลงเฮาก็บ่ฮู้เมื่อ บ่ฮู้เมื่อหยังบ่เจ็บหยัง บ่เห็นมันเลื่อนนิดหน่อยนึงเด้ล่ะ แล้วเท่านั้นน่ะเลื่อนน้อยๆตัวนี้ว่านี่ นั่นแหละพากันฝึกเอาเด้อ การเงินการงานอารมณ์ต่างๆการเงินการงานก็ดีขึ้นอารมณ์เฮาก็เย็นลงพร้อม เวลามีอุบัติเหตุขับขัน เออ มันสิช่วยเหลือเฮาเองดอกตัวนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
หมายถึงว่าเฮาสะสมแบบไปไม่หันหรอกค่ะแล้วเพิ่นสิกลับมาแล้วเฮา
มันสิเป็นเอาเองดอก ขอเหตุมื้อละเล็กละน้อยไปนำ ก่อนที่สินอนหลับนี่ บัดนอนเฮาไปจังเฮ็ดเอานึบๆอยู่นี่จนว่าหลับไปเลยโลด ตื่นนอนก็มาเฮ็ดอีกเทื่อนึง บ่ได้เฮ็ดโดนเด้ แค่ สองสาม วินาทีนี่นึงเด้ถ้ามันนึบนึบนึบขึ้นพอ ก็เฮ็ดดูๆเอาเลยเว้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆเอาไปมาทำงานก็เป็น คือผู้แม่เพิ่นเป็นปกติแล้วของแม่เพิ่น
บอกให้ฟังที่หลายทอดที่
เออ นั่นแหละ แล้วเราก็ค่อยๆฝึกไปสักก่อนมันสิเป็นเองดอก การเงินการงาน
ในคำมาพุทโธนี่บ่ค่ะหลวงพ่อ
นะ
ในคำมาพุทโธตัวนี้บ่ค่ะ
อันความรู้สึกอันนี้ ก็คือบริกรรมพุทโธกับบ่พุทโธก็แล้วแต่ คอยทำความรู้สึกตัวตัวนี้ได้ คำว่าพุทโธมันเป็นเครื่อง บ่ให้คิดมากซื่อๆดอกเป็นคำคิด ถ้าเฮ็ดไปแล้วปุ๊บมันบ่ได้ว่าพุทโธมันบ่ได้จับฮอดลมหายใจมันขึ้นมาเอาเอง นั่นแหละฝึกไปก่อนเด้อ เป็นดอก แต่คนเรียนหนังสือฝึกๆมันก็ยังสอบกันที่หนึ่งที่สองมันเป็นเงินที่ยังอยู่เลยล่ะ มันมันเป็นอย่างว่า เป็นเออเออเป็นออทิสติกซ้ำนะมันเศร้า <laughs> มันเฮ็ดอยู่สองปีหายเป็นปกติ
ออทิสติกเลยบ่ค่ะ
เอาเด็กน้อยปมห้านี่เป็นคือเด็กน้อยแก้ผ้าแลน เด็กน้อยมห้าจักปีแล้วจะว่ามันเป็นจากสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วบอก มันเป็นสาวเราได้นั่นน่ะ แต่ว่าความความคิดของมันนั่นน่ะมันยังเป็นเด็กน้อยอยู่คือคือ อยู่สี่ห้าปีนี่ เออพ่อแม่ต้องนำ <laughs> ก็มันโตใหญ่แล้วมันบ่ละ เนี่ยมันเฮ็ดอยู่สองปี เศร้า
ก็อันร้านหน่อยๆมากก็เป็นอยากงานที่ไปกับไป
นั่นแหละต้องพยายามฝึกเอาเอา
นะ ให้
ฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยค่อยๆคลายดอก
เป็นสิ่งหลวงพ่อแล้วผู้เรามานำนี่ล่ะ คิดว่าเราสิไปกับเพิ่นงานศพ ฟังเขาก็นี่กันแต่ เรื่องผีเรื่องหยังมันสิบ่ยากบ่ย้านคนบ่ย้าน เป็นเว้าบ่เอาความเลยสิหลวงพ่อคันเว้าเรื่อง
ก็ค่อยฝึกเอาเด้อ
งานศพเราเนี่ยเรามักมันเราหลอกเรา
ค่อยๆฝึกเอา
เราไปเราฝึก
ผู้ใดเป็นตาฝึกให้เราได้ก็ฝึกไป
เราสิไปแล้วไปนำงานศพไปนำคนตาย
บางทีก็บ่แน่ของเก่าเขาอาจมีเขาอาจจะมีมรณานุสติเป็นกรรมฐานเขาก็ได้
กันกันนั่งสิเขาสิเขานี่กันแสงสึก ปรากฏว่าเว้ากับยายนี่จะมาเห็นพี่หลอกแม่เลี้ยงบ่พี่หลอกน้อย ถามยายนี่นี่ ยายก็เลยว่าบ่เลี้ยงเว้ายาก ถ้าลูกหลานเว้ายากอียายบอก บอกเขาได้บางไปซะยายบ่เลี้ยงบอกเขาหนี
เออ
เป็นมีอีหลีสิบอกของจังได๋สิได้กล้าเว้าได้
แบบนั้นก็มี
ก็พวกขา เรียน
เขามีของเก่าเขาเขามีของเก่าลักษณะว่าสามารถสัมผัสอีกมิติหนึ่งได้ อาจจะมาขออยู่นำสิ ยายเอาให้เขาอยู่บ่ บ่บ่เอาไปซะสั่นยายว่าบ่เอาดอกบ่เลี้ยง
มา
นี่ก็มี
แล้วคันย่ามของภาษาไปนอนแบบกับยายที่
อืมนั่นแหละ
ไปลูก
ยานวดที่พระอาจารย์อยู่บนเพิ่นฟังหลวงพ่อมันประจำเพิ่นฝากมา
ตั้ง เออตั้งใจ เออว่างมันนอน เพิ่นฝึกกรรมฐานโลด ดีบ่ดีเพิ่นอาจจะเป็นที่พึ่งของคนต่อไปก็ได้ตัว
คันงานคนตายต้องไปไป บ้านบ่ไปบ่ได้
แล้วมันเป็นมรณานุสติตัวนี้แสดงว่าเรามีกรรมฐานเก่าของเรามีอยู่เพียงแต่ว่า
เป็นยิ่ง
อาจจะบ่ทันถึงเวลาที่เราฝึก ถ้าเราฝึกสมาธิตั้งมั่นนี้แล้วอาจจะเห็นยิ่งกว่านั้นอีก เป็นสัญญาเก่า เป็นบุญเก่าเล่า
หลวงพ่อบุญเก้าก็จะว่า ได้ รับอะไรนั่นเพีย
เออเขาบ่เคยเห็น
ตั้งแต่ไปนอนอยู่วัดไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดดีๆ นอนอยู่ดีเด้อไปนี่ก็ลงมาข้างล่างผู้เดียว ย่างอ้อมไปนั่งกินกิน
โอ้ยบุญกรรมฐานเก่าเขามีตัวนั้นนะ
ก็เป็นอย่างของเรา
เขาว่าย่านดอกเขาชินในการเห็นแล้วแต่ว่าเขาบ่ทันได้ชินในการเห็นเขาอาจจะคิดไปต่างๆนานา
ย่างเขาเพียง เป็นผู้เฒ่าอยู่หันเอินนั่งไป
อยู่นี่ก็มี
ค่ะทุกอย่างน้ำลาย
ต้องไปคิดย่านเขามีกรรมฐานเก่า
จังย่าอยู่เมื่อคนละหมองสิตุ้มตายเนาะ
เห็นบัด
เลยพาไปนอน สิคุยกับเพิ่นเมื่อคืนเนี่ยตายนอนเฝ้าศพ หัวเอกแอบอยู่แมวยังเมาอยู่ในข้างมันนอนอยู่นะ สงบไม่นั่ง อ่านนอนคุยกัน
ครับ
แอบแอบอยู่กับย่ายนะ
ถ้าเพิ่นเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นหรือว่ามีครูบาอาจารย์เก่าหรือ มีผู้ต่อให้เพิ่นได้ ไปทางบวชเลยล่ะพวกจังซั่น
ไปย่ายไป
แล้ว มีโอกาสที่จังว่าหาครูบาอาจารย์ให้เพิ่นตัว
ไปโรงเรียนสิก็บอกลูก
ว่าเขาหมู่ดอกคนพวกนี้
ผู้เดียว
เขาเห็นกิเลสตัณหาคนเบ้าแตะเรื่องไร้สาระ จิกดิกจอกหลอกนี่มันสิเป็นอีกแบบนึงเด้
บอกกูมึง
ความความคิดของเขานี่มันเลยระดับของเด็กน้อยที่มาเล่นกันแล้ว
เรียน
บอกแต่เรื่องเกี่ยวกับบุญกับบาปเกี่ยวกับตายแล้วเป็นจั่งซั่นไปจังซี่ได้นั่นน่ะ ของเก่าเขามีตัวนั้นน่ะ นั่นแหละแต่ว่ามันเรียนจบแล้วก็ ถ้ามันอยากบวชจะห้ามได้ปล่อยโลด
อยู่ปสองนิดหน่อยปสอง
อยู่นี่ก็มาก็มีเห็นบ่ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งหลวงพ่อเว้าเด็กน้อยมันมานั่งเว้าหลวงพ่อฟัง สวรรค์เป็นจั่งซั่นนรกเป็นจั่งซี้มันสิเว้าไปของมันเลย จั่งซั่นแหละ อันนี้นะโมกับปสองคือกันนั่นแหละนา <laughs> เออ บวชตะมันอยากมาบวชตะปห้าเอ้ยบ่แม่นห้าขวบ พ่อกับแม่ว่าน้อยโพด หลวงพ่อก็ว่าเอาเอาเอามัน จักปหนึ่งก่อนไปจักเจ็ดปีก่อนนั่นนะ เจ็ดปีมาอีก มันก็อยู่เลยเท่าเดิมนี่ นี่นะโมนั่นนะ
ที่นั่งค่ะ
นั่งข้างหลวงพ่อนึกงากงากกันนะโอ้มันไปธุดงค์ไปเห็นนั่นเห็นนี่มาได้นั่นนะ
พ่อเราเสียงดี เจ็ดปีเลยเหรอคะ
เจ็ดปี นี่แปดแล้วเลยนี่แปดแล้วนี่เพราะมันบวชปีกายนี่ นี่ปีที่สองแล้วนี่ บอกให้ซึกบ่ได้ได้ไข่ เออ นั่นแหละ ไล่ซึกจังสิไข่โลด ป่วยโลด นั่นแหละมันก็เป็นสั่นแหละบ่ต้องไปตกใจดอกของเขาเขามีรักษาเขาเองดอก คนเขาบ่เคยเห็นเลยญาติ
ย่างคนตายสิไปบอก บอกเขาไปได้แต่ไม่ถูก มันมีเรื่องว่า
<laughs> มีของเก่ามัน เดี๋ยว เผื่อมันอยากบวชก็มาบวชที่ มันตีคูนะโมไปเลยนี่พวกเห็นสิ่งลึกลับเหมือนกันเนี่ย นะโมมันก็เห็น <laughs> มันก็ว่าได้ญาติเนี่ยเห็นบอกมันมันสอนเนียนรุ่นน้องมันหามันเลย <laughs> มันก็แหละ สอนเนียนรุ่นน้องนะโมเอาเท่าไรล่ะ เอาหามันว่า <laughs> สอนเขาสวดนั่นท่องนี่เด้อ แล้ว
โอ้เก่ง
อย่าพยายามอย่าไปตกใจเขาเห็นของเขาเป็นของเขากรรมฐานเขามีมาก เพื่อนจากบวชปล่อยบวชโลด แค่นั้นแหละชีวิตคนแค่หากินไปซ้ำตายนี่ แหละ มันว่าล่ะ
เพื่อย่างไป
เพราะว่ามันไปรู้ธรรมเห็นธรรมบรรลุธรรมมันจะเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ต่อไปเด้อ จะห้ามเด้อปล่อยโลดเด้อถ้าเพิ่นอยากบวชเด้อ
คนต่างๆเราบอกหลานแม่มันดีไปทัวร์ได้บ่วะ
มันบ่ทั่วดอก เขาก็เห็นมันแต่เกิดคุณเขายังบ่เป็นหยัง มีแต่คนติดตามเพิ่นตัวนั้นเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวมันใหญ่มันเทศเป็นคือหลวงพ่อกันนามันสิกว่าหลวงพ่ออีก
ว่างานศพแต่มาหลานเขาไม่ได้ไปสวดท่าน พาไป เขาเขาอยู่ที่กัน
เอออันนั้นมันเป็น
แม่พาไปไปผู้เดียว
ไปใช้กับบ่ย้านดอกเพราะคนมันชินแล้ว คือเฮาเห็นกันทั่วไปนี่เขาเห็นผีก็เลย พวกสัมภเวสีพวกเปรต จังซี่ แต่มันมีการฝึกสมาธิเพิ่มเติมอีกโอ้จังสิแจ่มใสกว่านั้นอีก สวรรค์แบบนั้นสวรรค์แบบนี้เบาไปเรื่อยแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้มันนั่งหยาบก็เลยเห็นของหยาบหยาบสัมภเวสีเปรตพวกนี้เออ นั่งหยาบอยู่ถ้าได้เพิ่มการฝึกหัดอบรมมีความละเอียดขึ้นอีก คนนี้สิขึ้นเร็วเป็นเร็ว แต่มีครูบาอาจารย์แนะนำให้ปึ๊บ เป็นระบาด
หา
ละเอียดขึ้นไปเรื่อยละเอียดไปเรื่อยตอนนี้เห็นหยาบหยาบซะก่อน เออพอคนตายไหม จังซี่นะสัมภเวสีหรือเปรต คนนี้ยังหยาบหยาบ ก็ถือว่าเรามีสมาธิดีได้นั่นก็เลยถือว่าหยาบหยาบพวกเขาบ่ได้
ค่ะ
พวกเขาก็ยังบ่ได้พอเขาได้นั่น
ได้แต่เริ่มเป็นขึ้นหน่อย
ตอนนี้เพิ่นตั้งมันนี่แล้วก็สามารถรู้ อากาศเทวดาจาตุมยามาดุสิตเป็นแบบนี้แบบนี้พรหมโลกเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่เพิ่นอยากบวชหาบวชวัดป่าเด้อ
ไปวัดป้า
อืมถ้าเพิ่นอยากบวชให้เพิ่นบวชนำครูบาอาจารย์ที่เขาเจ้ามี ความรู้สูงๆนำแน่ นะครับ ผู้คนมีญาติมีแย่นนำมาแหละ อืมเป็นดอก
ยิ่งหน่อยยังไงก็เป็นกัน
เฮ้ย เด็กน้อยก็โตมันซื่อ
เรื่องนี้เรื่องของว่าพูดถึงหน้าเสียเกิดเรื่องนี้เสียงตั้งอยู่กันนานหรอก ที่ว่ามันขอ
มีโอกาสผ่านมาเด้ออ้าว
มานั่งอยู่ในไผ่
นี่
ทางของมาหาหมู่ที่เป็นของ มานั่งอยู่ที่นางขายเรื่องของแต่
เงินทั้งโลกครับ เอาเข้าโรงเรียนทั้งโลกเป็นธรรมดาแต่ว่าโตคนบวชบวชที่นี่ นะโมมันเป็นถ้าสิแม่นแล้วก็คือปสามเดี๋ยวนี้ สิเป็นปสามปีนี้จังซี่ เอาซื้อไปไว้โรงเรียน เขาก็เอาหนังสือมาให้สอบ ก็ส่งไปแต่ว่าตัวคนไปธุดงค์ ก็ได้ประถมหนึ่งเนาะ มัธยมก็ได้ทั้งเบิดนั่นได้เบิด แต่ว่ามีหยังเรากลับ
จ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าเสียเป็นพิธีที่ยังเขามาเขาก็ต้องสนใจ
เออให้รู้สึกตัวซื่อบางทีก็ขนลุกวื้อพามันขึ้นมาเมื่อเมื่อที่นี่ขนลุกมั่งบางทีก็สิโยกนิ่มๆอ่อนๆถ้าใส่ความรู้สึกหยุดมันก็หยุดดอก บางทีก็โยกจังซี่ ถ้าก็ใส่ความรู้สึกหยุดมันก็หยุด
แสดงว่า
เออนั่นแหละเฮ็ดไปเถอะ บางคนก็เป็นคือไฟ ผ่านนี่จ้าไปนี่ก็ช็อต อย่างไฟแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้ก็มี
เกิดจากนั่งสมาธิ
เกิดจากกำลังสมาธิจิตเริ่มตั้งมั่นมันก็สั่งสมขึ้นไปเรื่อยสั่งสมไปเรื่อย บางคนจับของแตกปั้วหลดว่ะ วิธีแก้ก็แค่สูดลมหายใจทางปาก ขนลุกบัดโตวื้อวื้อวื้อขึ้นก็ค่อยคลายลงอีกกระจายพลังงานออก ให้มันทั่วร่าง สั่นแหละ บางคนจับผู้อื่นก็ช็อต
สดชัดเสีย
มันสิสะสะดุ้งเลยแหละ ฝึกไปฟังเถอะบ่ต้องกังวล ฟังหลวงพ่อไปนำ กับเบิ่งฟังอันเพิ่นแนะนำให้นำพร้อมนะ ผู้เพิ่นเป็นก่อนเพิ่นก็สอดเต้นั่น <laughs> ตัวเพิ่นเองก็สอด เวลาเพิ่นจับลูกเพิ่นลูกเพิ่นก็สอดคือกัน <laughs> คนมีพลังต่อกันใช่ว่าล่ะ แม่มีพลังงานหลายกว่าลูกนิดหน่อย เวลาไปจับปึ๊บ สอด นี่คือไฟสอดกันนี่แหละแตกป๊ะเลยดอก ไปเถอะบ่ต้องกังวลดอก บ่เป็นหยังดอกมันก็ดี บ่รู้สึกว่าชีวิตครอบครัวและอิหยังยังหลายอย่างในครอบครัวจะก็ดีขึ้น อาจจะดีขึ้นได้นั่นน่ะ หลายๆอย่างก็ ที่ถ้าเป็นทางที่ บ่ได้ขับแค้นใจมันก็ดีขึ้นนั่นแหละการเงินการงานก็ดีขึ้นลูกก็มีสติมากขึ้นดีขึ้น แต่ผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ แต่เขา นั่งสมาธิมื้อละเล็กละน้อยเพิ่นเฮ็ดนะ สบายอยู่เพิ่นหลังจากนั้นมาเพิ่นก็เฮ็ด ก่อนก่อนนอนจากนาทีห้านาทีเห็นว่า แต่มันเห็นผลบ่แห้งสะสมเอาตัวเนาะ
ระหว่างวันทุกขณะจิตเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อย
ได้เรื่อยๆแม้นเฮายืนอยู่หรือเฮาพักเที่ยงกินข้าวนี่นะแค่เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกตัวนี้ขึ้นนึบๆในจักหน่อยก็เอาละ เฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยมันก็ค่อยเป็นเองดอกบาดนี้ ต่อไปแค่ย่างไปซื่อๆก็เป็น คือความรู้สึกนี่น่าเป็น นึบๆขึ้นโลด ไปฝึก คนบ่ทันได้ป่วยก็บ่ป่วยไปเลยเด้ คนที่ป่วยอยู่แล้วก็ค่อยทุเลาเบาบางลง บางคนป่วยสี่สิบบางคนป่วยห้าสิบแต่ว่าคนฝึกอันนี้แล้วคำว่าป่วยนี่หายเลย บ่เกิดขึ้นเลยคือยังบ่เป็นหยัง หลายคนป่วยแล้วจังมาเฮ็ด อยู่นานเศร้าตัว เฮาเฮ็ดก่อนมันสิป่วยแล้วเป็นหยัง มันจังบ่ป่วยเนาะ จังซั่นแล้ว หลายๆอย่างที่ อยากให้ไปฝึกก่อน นั่นแหละผู้เขาเห็นผลแล้วนั่น คือผู้เขาในอ้ำเฮามานั่นแหละ หลายคนดอก ฟังไปเรื่อยๆ บางคน บ่แม่นมอเตอร์ไซค์แบบนี้ รถเก๋งหมุนเบิด อัดก๊อปปี้กันมาแนวใดบ่แล้วของเพิ่นอยู่กลาง หมุนเบิด เออเพิ่นก็ดีใจว่าเพิ่นรอดมาได้ บ่เลินเลย เออเพิ่นคือยังมีหยังหุ่มไว้เพิ่นว่า เออเพิ่นกับ หลวงพ่อช่วยหนูด้วย กันเขาลมหายใจเขามันเป็นเขาเองว่าซั่นปั๊บ คนมาเต็มแล้วว่าซั่น <laughs> คนมาดึงหนูออกหลายเด้ หนูไม่ไม่รู้จักตอนนั้นมันไม่รู้สึกเป็นว่าเลย ถิ่มรถเลย เอารถคันใหม่ขี่มาหาหลวงพ่อมานอนอยู่นี่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ หมุนเลยคือเอาถิ่มรถ ว่าอาจสามารถซ่อมได้แล้ว หมุน มันแปลกประหลาดแต่ว่าหม่องมันนั่งบ่เป็นหยัง เดี๋ยวแต่หม่องมันนั่งห่อห่อเอาเปาะไว้ ไปฝึกเอาการเงินการงานนี่คือเครื่องซอยสู้ครอบครัวเฮาอีกอย่างหนึ่งแม่นบ่ล่ะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยถ้ามันบ่มีแล้วมันก็เก็บเงินได้เองดอก มีใครอยากป่วยดอกแต่ว่าเฮ็ดไปซะก่อน การเงินการงานฉุกเฉินอุบัติเหตุนั่นก็แล้วแต่เวลาขับขันมามันซอยเหลือเฮาเองดอก อาชีพต่างๆดีขึ้น ฝึกให้มันเป็น ไปเอาละพอละเมื่อ
หลวงพ่อครับขอพรนะครับ วันที่ยี่สิบสี่จะสอบ
วันที่ยี่สิบสี่จะสอบ ในขณะที่สอบ แมน วันที่ยี่สิบสี่จะสอบนั่งในโต๊ะห้องสอบปุ๊บทำความรู้สึกนึบนึบเอาแค่สองวินาที สอบได้เอง เอาพวกนี้มันเรียนจบปริญญานั่นน่ะสี่คนเราได้ เวลาพ่อกับแม่มันถามว่ามึงสอบผ่านไหมไม่รู้ต้องไปถามหลวงพ่อ ก็บอกพอไปดูผลสอบสอบผ่านใครสอบให้บอกหลวงพ่อ เขาบอกมึงทำยังไงก็บอกการทำไอ้นี่นี่เห็นแต่หลวงพ่อใสๆอยู่ในนี่ เขียนเอาเลยครับ จบปริญญาบนด้วยหลังก็เลย เออ ไอ้ตัวตัวจริงมันมีอยู่เลยล่ะสี่คนพุ่นน่ะ ผู้หนึ่งวิศวะ ผู้หนึ่งทนาย ผู้หนึ่งยังบุระรัฐศาสตร์ยังนี่แหละจบหลักมีคนนั้น จะรับปีนี้หรือมั้ง หลังสงกรานต์หรือยังล่ะ เขาก็มาฝึกกับหลวงพ่อ เลิกจากมหาลัยของเขามาอยู่อุบลนี่ เขาก็ มา ถ้าทำ ยูทูบ ให้หลวงพ่อนี่แหละ มีโอกาสมาเขารีบมาโหลด นั่นแหละอันนี้ก็ทำอันนี้เด้อ แค่นึบนึบนึบแล้วก็รีบกาเอาเลยเขียนเอาโหลด
สองวีค่ะ
อาจจะสองวิสามวินี่ก็เอาหน้าไม่ต้องโดนดอก มันจะสงบวูบลงแล้วเดี๋ยวความรู้มันจะบอกเองดอก ทำไปเลย วันที่ยี่สิบสี่ ทำเอาเอง เข้าใจว่าล่ะ เริ่มต้นอาจจะนี่นึบนึบนึบขึ้นสองสามวินาทีพอ ลืมตาขึ้นเขียนเลย มันจะบอกในตัวเองดอก มันถึงเวลามันเป็นก้อนหน้า จิตมันสงบความรู้มันเกิด ตามนั้น ไปพอละ
มันทำถ่ายค่ะหลวงพ่อค่ะเขาก็อยากกลับมาอีกอะเฮ็ดตรงนี้อย่างเดียวเลยค่ะ
ถ้าเฮาบ่จะกลับมาอีก เฮ็ดตัวนี้อย่างเดียว ถึงเวลาแม้กระทั่งว่าตาย มันจะลืมความเจ็บปวดมันเข้าสู่ลมหายใจแล้วมันดับไปเลย บ่ได้เกิดถ้าบ่ตายในลมหายใจฝึกไป มันน่าเบื่อละโลกอันนี้เนาะ
ค่ะ หลวงพ่อค่ะ
เออ ฟังหลวงพ่อเรื่อยๆ มันผ่อนคลายตัวแล้วก็ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้หัวไปนำ
นี่ว่าสะดุ้งดีดีค่ะฟังหลวงพ่อ
เออจังซั่นแหละ
อ๋อเหรอลูก
ก็บัง